พยัคฆ์ทมิฬตอนที่ สี่สิบเก้า จากบทประพันธ์ของพันนาคมากพฤษตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงโทรศัพท์ชอนเข้าไปในหูพอลืมตาขึ้นมาก็ต้องยีจนหน้าย่นเพราะแสงสว่างที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง นอกจากจะสร้างความระคายเคืองให้กับดวงตาแล้วมันยังแจ้งให้ทราบด้วยว่าเขานอนตื่น สายขณะไหนนาฬิกาที่วางไว้บนโต๊ะหัวเตียงถูกหยิบขึ้นมาหนึ่งหกศูนย์ศูนย์แล้วสายเอาเรื่องเลยทีเดียวพฤกเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหูสวัสดียามเช้าครับพฤกพูดทั้งทั้งที่ยังหลับตาอยู่ยังเมาขี้ตาไม่หายหรือในเสียงจากอีกปลายสายหนึ่งตะโกนกรอกเข้ามาดังจนพฤกต้องดึงกระบอกโทรศัพท์ห่างออกจากหูครับผมพฤกตอบเสียงอ่อนไม่ได้บอกความจริงหรอกว่าเมื่อคืนเขากลับมาถึงห้องแล้วดื่มเบียร์ไปอีกสองขวดไม่อย่างนั้นสมองจะคิดวงเวียนจนนอนไม่หลับแน่งั้นรีบอาบน้ำอาบท่าแล้วมาที่โรงพยาบาลสวนดอกเร็วเจ้านายของพฤกคำว่าโรงพยาบาลสวนดอกทำให้พฤกหายเมาขี้ตาก่อนที่จะอาบน้ำล้างหน้าเสียด้วยซ้ำไออิดเป็นอะไรเหรอครับเสียงของพฤกแสดงความตื่นเต้นชัดเจนไม่ใช่ไออิดรายนั้นหน้าหัวแข็งจนสามารถออกจากโรงพยาบาลวันนี้ได้เอาซะด้วยซ้ำแต่หมอบอกว่าอย่างน้อยก็น่าจะนอนต่ออีกสักวันอย่างนั้นจะให้ผมไปหาใครที่โรงพยาบาลล่ะครับมิซุยโอบะผมนึกว่าเขาตายไปแล้วผมก็เคยนึกอย่างนั้นเหมือนกันแล้วหมอก็คิดว่าเขาน่าจะตายแล้วเหมือนกับผมนั่นแหละยับไปทั้งตัวมีรูอยู่บนร่างสี่รูแต่ละรูน่าจะทำให้เขากองอยู่